ห้องประชุมชั้น 3 ครับ ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นดินแดงครับ คุณธีรชัยวุฒิธรรมครับท่านนายกสมาคมกีฬาแห่งกรุงเทพมหานคร ก็เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารนะครับ ครั้งที่ 1 โดยมีคุณขจิต ชัดวานิชอดีตปลัดกรุงเทพมหานครพลเอกราชรักษ์เรียนพืช คุณมนตรีชัยพันธ์อดีตรองผู้ว่าการกกทคุณสิทธิพันธ์วันวินเวศอดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมฟุตซอลชายทีมชาติไทยร่วมประชุมนะฮะในครั้งนี้
ถูกต้องค่ะวาระสำคัญก็เพื่อชี้แจงคำสั่งแต่งตั้งกรรมการบริหารสมาคมกีฬาชุดใหม่ มีผลตั้งแต่ 12 ธันวาคมปีที่แล้ว การรับแล้วก็การส่งมอบงานของสมาคมกีฬาจากคณะกรรมการบริหารชุดเดิม นอกจากนี้ที่ประชุมก็พิจารณาแนวทางในการพัฒนากีฬาแล้วก็แผนงานด้านกีฬาของกรุงเทพมหานคร ในการส่งเสริมนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันระดับกีฬาเยาวชนแห่งชาติ และกีฬาแห่งชาติ เพื่อต่อยอดสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติและอาชีพค่ะ รวมถึงการหาพันธมิตรเพื่อช่วยสนับสนุนนโยบายด้านกีฬา เพื่อให้เยาวชนทั่วกรุงเทพมหานคร ได้เข้าถึงการเล่นกีฬาตั้งแต่รากหญ้าจนถึงระดับทีมชาติ แล้วก็เล่นเป็นอาชีพในอนาคตต่อไปนั่นเองค่ะ